สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงเจาะลึกข้อมูลที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐล่าสุดกันค่ะ คือมีสัญญาณที่น่าสนใจปนๆกันอยู่พอสมควรเลย ด้านหนึ่งเนี่ยตลาดหุ้นโดยเฉพาะกลุ่มเทคยังเดินหน้าทำสถิติใหม่ๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันความกังวลเรื่องนโยบายภาษีการค้าก็ดูจะหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ภาพรวมตอนนี้มันก็สะท้อนความน่าสนใจหรืออาจจะเรียกว่าความขัดแย้งก็ได้นะครับ คือเราเห็นความคึกคักจากหุ้นเทคโนโลยีที่ทำสถิติสูงสุดใหม่เรื่อยๆเลย อย่าง Nvidia ที่มูลค่าทะลุ 4 ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้วครั้งแรก
ใช่ค่ะ ตัวเลขน่าทึ่งมาก
ครับ แล้วก็ S&P 500 กับ Nasdaq ก็ทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนกัน แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่ชัดเจนขึ้น จากนโยบายภาษีการค้าที่ดูจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ข้อมูลที่เราจะดูกันวันนี้ก็มาจากช่วงล่าสุดเลยนะคะ ทั้งดัชนีสำคัญสำคัญหุ้นเด่นอย่าง Nvidia แล้วก็ปัจจัยแวดล้อมอย่างเรื่องภาษีที่ว่า หรือราคาน้ำมัน แล้วก็มีการลงทุนที่น่าสนใจของรัฐบาลสหรัฐด้วย
จับตาเป็นพิเศษ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะคะ สัญญาณบวกจากตลาดหุ้น พลังของกลุ่ม Tech เนี่ย ดัชนีหลักๆ ก็ปิดบวกกันนะคะ ดาวโจนส์บวกไป 0.43%
ครับ
S&P 500 บวก 0.27%อันนี้เป็นการทำสถิติสูงสุดใหม่ครั้งที่ 8 ของปีนี้แล้ว
อือหือ8ครั้งแล้ว
ส่วน Nasdaq ก็บวกไปนิดหน่อยค่ะ 0.09%ทำสถิติใหม่ครั้งที่ 6 ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายน จุดเด่นจริง ๆ ก็คือ Nvidia เลยนะคะ ที่มูลค่าทะลุ 4 ล้านล้านดอลลาร์ แล้วก็มีหุ้น Delta Airlines ด้วยที่ช่วยหนุนตลาด
ครับโมเมนตัมของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีตอนนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับความคาดหวังของตลาดเรื่องที่เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐ อาจจะลดดอกเบี้ยในไม่ช้านี้ ซึ่งข้อมูลผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานล่าสุด หรือว่าถ้อยแถลงจากผู้ว่าการเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ก็ดูเหมือนจะช่วยเสริมมุมมองนี้ด้วย
แต่ก็น่าคิดนะคะว่า ตลาดอาจจะกำลังให้น้ำหนักกับศักยภาพระยะยาวของเทคโนโลยีมากกว่าความเสี่ยงระยะสั้นจากปัจจัยอื่น ๆ หรือเปล่า
นั่นสิคะ แต่ในขณะที่หุ้นกำลังสดใสเนี่ย ก็มีอีกด้านที่น่ากังวลมาก คือเรื่องความตึงเครียดทางการค้า นโยบายภาษีนำเข้าของสหรัฐนี่กลายเป็นประเด็นร้อนเลย
ครับ ร้อนแรงมากช่วงนี้
มีทั้งประกาศเก็บภาษีสินค้ากัมพูชาตั้ง 36%แล้วก็มีรายงานว่าทรัมป์ส่งจดหมายเรียกเก็บภาษีเพิ่มอีก 6 ประเทศที่ 20%มีฟิลิปปินส์บรูไนด้วยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ยังมีข่าวอีกว่าจะเก็บภาษีบราซิลถึง 50%เลย
โห เยอะมาก
ค่ะ ประเด็นพวกนี้ทำให้นักลงทุนกังวลกันมาก แล้วก็จับตาการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับ EU อย่างใกล้ชิดเลยครับ
ครับ
และผลกระทบจากความกังวลเรื่องภาษีเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในตลาดหุ้นนะครับ ถ้าเราไปดูตลาดพลังงานจะเห็นชัดขึ้นไปอีก
อย่างไรคะ
ราคาน้ำมันดิบ WTI ซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐานสำคัญของตลาดน้ำมันสหรัฐเนี่ยปิดลบไปกว่า 2%เมื่อวานนี้ครับ ลดลงไป 1.81 ดอลลาร์ ปิดที่ 66.57 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
โอ้ ลดเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ สาเหตุหลักก็มาจากความกลัวว่ามาตรการภาษีเหล่านี้จะไปฉุดการเติบโตของเศรษฐกิจโลก ซึ่งก็จะกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมันตามมา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเลยนะครับว่าประเด็นภาษีมันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างจริง ๆ ไม่ใช่แค่ประเทศคู่ค้าโดยตรงเท่านั้น
นอกเหนือจากตลาดหุ้นกับเรื่องภาษีแล้วนะคะ ก็ยังมีการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจมาก คือการที่รัฐบาลสหรัฐเขาลงทุน 400 ล้านดอลลาร์เข้าไปถือหุ้นใหญ่ในบริษัท MP Materials
ครับ MP Materials นี่คือ
เขาเป็นเจ้าของเหมือง Rare Earth แห่งเดียวในสหรัฐเลยค่ะ ซึ่งแร่กลุ่มนี้สำคัญมากกับอุตสาหกรรมไฮเทค แล้วก็พวกยุทโธปกรณ์ด้วย
อ๋อแร่หายาก
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือมีการันตีราคารับซื้อผลผลิตนานถึง 10 ปีเลยนะคะ อันเนี้ยมองว่าเป็นการเดินเกมระยะยาว เพื่อลดการพึ่งพาจีน ท่ามกลางความขัดแย้งทางการค้าที่กำลังมีอยู่
การลงทุนใน Rare Earth ครั้งนี้ก็สะท้อนความพยายามชัดเจนนะครับ ที่จะสร้างความมั่นคงทางห่วงโซ่อุปทานในระยะยาว โดยเฉพาะสำหรับอุตสาหกรรมที่เป็นหัวใจสำคัญทางเทคโนโลยี แล้วก็ความมั่นคงของประเทศด้วย
ค่ะ แล้วปัจจัยอื่นๆล่ะคะ มีอะไรเคลื่อนไหวอีกบ้าง
ก็มีราคาทองคำที่ยังทรงตัวถึงบวกเล็กน้อยนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากดอลลาร์ที่แข็งค่าแล้วก็ความกังวลเรื่องหนี้สหรัฐทำให้คนอยากถือสินทรัพย์ปลอดภัย
ค่ะ ทองคำก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่
ใช่คะส่วนข้อมูลตลาดแรงงานกับท่าทีของเฟดก็ยังเป็นสิ่งที่ตลาดให้ความสนใจอยู่ตลอด เพื่อประเมินทิศทางดอกเบี้ยต่อไป
ค่ะ พอนำเรื่อง rare earth ไปรวมกับความเคลื่อนไหวของราคาทองคำแล้วก็ความไม่แน่นอนเรื่องดอกเบี้ย มันยิ่งตอกย้ำภาพรวมของสภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงเปราะบางแล้วก็ผันผวนอยู่พอสมควรเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรคะถ้าสรุปภาพรวมตอนนี้
ค่ะ สรุปคือตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังดูแข็งแกร่งอยู่นะคะนำโดยกลุ่มเทคโนโลยีที่เด่นมากอย่าง Nvidia
ค่ะ แรงจริง ๆ แต่ก็เจอแรงกดดันสำคัญจากนโยบายภาษีการค้า ซึ่งส่งผลกระทบไปถึงราคาสินค้าโภคภัณฑ์ อย่างน้ำมันที่เห็นได้ชัดเลย
ขณะเดียวกันก็มีการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์อย่างเรื่อง Rare Earth เพื่อความมั่นคงด้าน supply chain
ใช่ครับ แล้วตลาดนั้นคงจับตาท่าทีของเฟดเรื่องดอกเบี้ยอย่างใกล้ชิดต่อไป
สรุปก็คือมีทั้งปัจจัยบวกจากเทคโนโลยี แต่ก็มีความเสี่ยงจากนโยบายการค้า แล้วก็มีความพยายามสร้างความมั่นคงระยะยาวด้วย
ถูกต้องครับ สถานการณ์ปัจจุบันมันสะท้อนความตึงเครียดระหว่าง ความเชื่อมั่นในนวัตกรรมและเทคโนโลยี ที่ยังเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของตลาด กับการดำเนินนโยบายภูมิรัฐศาสตร์และการค้า ที่กำลังสร้างความเสี่ยง และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นภาพที่ น่าติดตามมากครับ
น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ
คำถามที่น่าชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ก็คือนอกเหนือจากการแกว่งตัวขึ้นลงรายวันของตลาดแล้วเนี่ย พลังที่มันขัดแย้งกันอยู่ระหว่าง แรงขับเคลื่อนจากนวัตกรรมทางเทคโนโลยี กับการปกป้องผลประโยชน์ทางการค้าผ่านนโยบายภาษีนี้ มันกำลังจะปรับเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ไปในทิศทางไหนกันแน่
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ